สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยครับ อ่าวันนี้ครับหวยออกพิเศษออก หกสามแปดกับเจ็ดเจ็ดครับ ธรรมดาออก หกหนึ่งหกกับศูนย์เก้าครับ วี พี ออกสองเจ็ดเจ็ดกับ ห้าหกครับ อ่าวันนี้ก็มี พิเศษ วันนี้ให้นะครับ แนวทางหวยฮานอยงวดที่ สิบห้าทับสิบทับหกสาม พิเศษให้ สี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สอง สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปด หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ธรรมดาครับ สาม สามสี่ สามห้า สามหก สามสอง หก หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกแปด สี่ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก วี พี ครับ เก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเก้า สี่ สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ และแปดเก้า อ่าวันนี้ครับ วันนี้เด่นครับ อ่าวันนี้เด่นพิเศษเด่น สี่หนึ่งครับ หนึ่งสี่ครับ ธรรมดาเด่นสามสี่ครับ กับหกสี่ครับ วี พี เก้าสี่ครับกับแปดสี่ครับ อ่าวันนี้ สี่เยอะครับ ขอให้คนโชคดีครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับครับขอให้คนเฮงๆครับ สวัสดีครับ